ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเนาะก็จะฟังยากๆหน่อยนะครับฟังยากนิดนึงนะครับ จักมันเป็นย้อนหยังนะครับ สบู่ใช้แล้วหอมมากคุณแม่นะครับสบู่ผมบอกเลยนะครับกลิ่นหอมหอมแบบธรรมชาตินะครับนะกลิ่นหอมหอมแบบธรรมชาติหอมแบบ จังไดล่ะหอมแบบ สบายนะครับหอมสบายหอมแบบธรรมชาติหอมแบบสดชื่นนะครับสบู่ หอมหลายพี่น้องนะครับหอมแล้วก็ประสิทธิภาพนี่คือแบบโอ้ สำหรับผมนะถ้าเต็ม100นะครับผมให้97 98นะครับเพราะว่ามันราคาส่ำนี้มัน เต็ม100บ่ได้นะครับ <coughs> นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมลองจัดดูนะ <laughs> ลองไปจัดเบิ่งพี่น้องนะครับคุณสงกรานต์มักอยู่จ้า ครับนะ ย่างซุยๆก็ลองชะโงกหน้าไปเบิ่งมีบ่วะ <laughs> มีบ่ตัวนี้นะครับนะครับถ้าได้ไป สมมติไปจ่ายตลาดเนาะนะครับก็ลองเบิ่งพี่น้องนะครับลองดูนะ เผื่อ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพี่น้อง อาจารย์เต้ยใช้ครีมตัวนี้ด้วยไหมใช้ครับนะใช้ผมใช้ก่อนที่จะ ครีมตัวนี้ผมใช้ก่อนที่จะทาแป้งแล้วก็ทาครีมกันแดดนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับตัวนี้ใช้ล้างหน้านะครับเนาะล้างหน้าพี่น้อง วันนี้ขอพี่ก่อน <laughs> โอเคครับโอเคทุกคน <coughs> ใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจนะครับ มาครับมาครับ แจกออเดอร์เก้าอี้ขอบคุณครับขอบคุณมากๆจ้า สำหรับใครที่แจกเก้าอี้ให้นะครับนะขอให้ร่ำรวยจ้าขอให้ร่ำรวย รวยรวยรวยนะครับ เดี๋ยวเอา อันนี้ให้เบิ่งก่อนพี่น้องนะครับ12 ล้านนะครับหากันไว้แล้วหรือยังทุกคน ไปหาไว้ไปพี่น้อง12 ล้านพี่น้องนะครับนะ เห็นบ่ โอ้ยภาพมันไม่อันนี้เนาะภาพมันไม่ชัด เอาใหม่นะเอาใหม่ นะครับ6776นะทุกคน6776โอ้ยภาพมันบ่ได้พี่น้อง ผมต้องใช้กล้องหลังเดี๋ยวสักครู่นะ ผมต้องใช้กล้องหลังครับ 6776นะทุกคน แล้วต่อไปนะครับ6776ต่อไปจะเป็นเลขอีกคู่หนึ่งนะครับ <coughs> จะเป็นเลขอีกคู่หนึ่งพี่น้อง นะ รอดูกัน นี่นะจ๊ะ นี่นะครับผมนะสำหรับลอตเตอรี่นะครับยังเหลืออีกอยู่4ใบนะครับยังเหลืออีกอยู่4ใบนะครับ นะยังเหลืออีกอยู่4ใบที่ไม่ใช่6776นะครับนะใครยังไม่หาไว้ทุกคน ผู้ใดท่านได้หาไว้พี่น้องนะครับ6776นะ ใครรอได้รอนะครับต่อไปจะเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับ ใครได้แล้วทุกคนใครได้แล้วครับ ผู้ใดได้แล้วพี่น้อง7667นะครับ <laughs> นะ7667พี่น้องนะครับ7667นะใครได้แล้วก็ นะครับดีใจด้วยนะทุกคนเนาะ ต่อไปนะต่อไปเลย มาคือกันบ่มาคือกันบ่ทุกคน ชอบเหมือนกันไหมครับ7667นะครับต่อไปจะเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับต่อไปจะเป็นอีกหนึ่งคู่ หาง่ายครับเลขคู่นี้หาง่ายนะเลขคู่ต่อไปนี้หาง่ายนะครับนะ <coughs> เลขคู่ต่อไปนี้หาง่ายจ้ะ ตาม3งวดแล้วค่ะ ตาม3งวดไม่เท่าไหร่ครับ <laughs> ผมตามมา4-5งวดแล้วพี่น้องนะตามมา4-5งวดแล้วต่อให้ผมจะไม่ได้ให้นะครับบางงวดผมไม่ได้ให้เลข6776แต่ผม ซื้อไว้ติดตลอดนะครับนะมันเป็นเลขที่แบบเป็นเลขที่ผมชอบก็ว่าได้เนาะ อ่ะทุกคนจ๋า นี่พี่น้องเนี่ย มักบัวมักบัว ชอบไหมครับชอบไหมจ๊ะ เขียบยากแท้ โอเคนะครับ ชอบไหมทุกคนชอบไหม โอเคนะตามนี้เด้อตามนี้เด้อพี่น้องนะครับ6006นะครับ6006 <coughs> ได้แล้ว15ใบใจเย็นๆครับค่อยๆเบิ่งไปพี่น้องมื้อนี้หัวแต่วันที่23นะครับนะ6006นะจ๊ะใครชอบก็พิมพ์มานะครับใครชอบก็พิมพ์มานะครับ ผู้ใดมักก็พิมพ์มาพี่น้องเนาะใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับแคปไว้จ้าทุกคนแคปไว้นะแคปไว้ นะครับ โอเคเด้อ สวยไหมสวยไหม งามบ่พี่น้องบอกดังๆไหม <laughs> บอกดังๆนะครับว่ามักบ่ ชอบดังๆบอกดังๆเนี่ยจ้าว่ามักบ่ <coughs> ต้องใช้กล้องหลังในการดูนะครับดีเด้อช่วงนี้ผมเปิดกล้องหลังได้ แต่ก่อนผมเปิดกล้องหลังไม่ได้นะเปิดปุ๊บตัดปั๊บหลดจักเป็นย้อนหยัง จักมันเป็นย้อนหยังนะครับ นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ชอบ6776 6006ตรงกับทะเบียนรถจ้าครับผมลองจัดดูนะ <laughs> ลองไปจัดเบิ่งพี่น้องนะครับคุณสงกรานต์มักอยู่จ้า ครับนะ ย่างซุยๆก็ลองสงกหน้าไปเบิ่งมีบ่วะ <laughs> มีบ่ตัวนี้นะครับนะครับถ้าได้ไป สมมติไปจ่ายตลาดเนาะนะครับก็ลองเบิ่งพี่น้องนะครับลองดูนะ เผื่อมันจะได้สัก 4-5 ใบนะครับบ่เอาหลายดอกนะครับ 4-5 ใบแต่เป็นรางวัลที่1เนาะ <laughs> แต่ยังไม่ได้สักทีเลย อ๋อคุณติ๋มนะครับอ๋อคุณติ๋มมันขนส่งมันมีปัญหาครับ มันมีปัญหาแต่ว่า คุณติ๋มผมส่งไปแล้วนะ ต้องรอรับต้องสอบถามที่ขนส่งอีกรอบครับนะ ครับเฉพาะบางที่นะเฉพาะบางที่มันไม่ใช่แบบอันนี้นะครับไม่ใช่แบบทุกที่นะ ใช้แล้วครึ่งก้อนมีคนชมว่าหน้าขาวอายุ50แล้วนะ ใช่ครับนะอายุไม่เกี่ยวเลยครับคุณแม่อายุบ่เกี่ยวครับผมนะ